นะครับ ได้กล่าวถึงความรู้สึก
เกือบคือน่ารักแท้
นะครับให้กับหัวหน้ากล่าวถึงความรู้สึกนะครับ
เกือบคู่
หนาว่าเขาเป๊ะ
ที่ คณะญาติพี่น้องมาร่วมบุญในวันนี้ และขอบคุณญาติพี่น้องเรียนเชิญครับ
ก่อนอื่นผมก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้นำทุกคนนะครับ ที่มาให้เกียรติผมวันนี้ ท่านสสรวมทั้งท่านสสด้วยครับอยู่ข้างล่าง อย่างเป็นทางการนี้ไม่เป็นทางการนะครับทีนี้ก็ก็กราบขอบคุณนะครับ ที่มาร่วมงานผม
ใครอยู่ใส่งาม
แล้วก็ก็ขอ
อืม
คือแม่เจ้าภาพอีหลี
ขอบคุณ
อ้ายก็ใส่งามอยู่เดะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาเป็นเกียรติในงานของผมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เรียนไม่อะไรมากแต่ก็ความด้วยความมานะนะครับ ที่ผมทำมาหากินแบบสุจริตแบบไม่มีความทุจริตนะครับ สิ่งที่ผมจะลืมไม่ได้พ่อผมก็พ่อเหลียงนะครับ เพราะท่านก็พาผมทำมาหากินนะครับ แบบสุจริตนะครับ ก็ก็ก็แบบตั้งใจนะครับ
เออ
อ๋ออ่าขอบคุณพูดไม่ออกอ่าพูดดีใจแสดงนะความรู้สึกนะครับที่มีคณะญาติพี่น้องนะครับที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางคณะเจ้าภาพกับพ่อนาคเยอะถึงขนาดนี้
เด้อจ้า
แม่แม่ปลาเนตย้ำนักย้ำหนาบอกฉันไม่พูดฉันไม่พูดนะฉันไม่พูด
ทำไมเขาต้องตื่นเต้นอะ ทำไมเขาต้องตื่นเต้นกัน
เดี๋ยวเอาเอาพี่อายก่อน พี่อายสักหน่อย วันนี้หัวใจของงานเหมือนกันสักหน่อยลูกพี่นาคพี่นาควันนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปหาเจ้าภาพก่อนค่ะ
อ่าขอบคุณรูป
ถ่ายรูปน้ำเจ้าภาพ
รอรออยู่
นะครับ
ก่อน
คนก็ได้
ศรีสุดารัตน์นะครับพามรถในพี่ชายอะพี่สาวนะครับพี่สาวนะครับของพระนาค
รออยู่อันน้ำไอจวงน่ะ ป้าเจ้าภาพจัดเตรียมเลยทรงผมทรงอย่าง
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานอุปสมบทน้องชายขอบคุณมากค่ะ
แบบฉ่ำ
โอ้สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับ
ผมพิษณุฝั่งฝั่งยาสักหน่อยไหมฝั่งยาสักหน่อยไหมไม่เอาไม่เอาเอาเอานาคเลยก็แล้วกัน
นะ
เดี๋ยวเอานาคสักหน่อยลูกขอบคุณสักหน่อยลูกไม่เป็นไรขอบคุณเพื่อนๆลูกนะพอนาคพูดจบปุ๊บเนี่ยบอยศิริชัยและแอนอรดีจะมาถ่ายรูปด้วย เตรียมกล้องไว้ดีๆเลยตอนนี้แอบอยู่ข้างๆแล้วนะอะนาคได้ขอบพระคุณปู่ย่าตายายสักหน่อยลูกครับ
งามจังเลย
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ขอบคุณครับ
เอากระเป๋ามาถือนี่แมนๆค่ะ
โอ้สั้นๆขอบคุณนะครับ แต่ได้ใจความนะครับถึงความรู้สึกนะครับที่ดีใจตื้นตันนะครับที่ได้บวชทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่
สูตรเดียว สูตรเดียวกันกับพี่สาวเจ้าภาพเออพี่อันพี่สาวนาค
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและญาติพี่น้องทุกคนนะครับ
ไม่ ไม่ค่อยเถียงเลยนะ แม่บนพ่อบนเนี่ยพูดคำสองคำไม่พูดน้อยที่สุดแต่ทำงานตัดอ้อยรถเกี่ยวเก่งมากเลย อะอย่างนี้เนาะพอหลังจากทุกท่านได้พูดหมดแล้วเนาะผมพิษณุก็พยายามกระชับเวลา
บวชแล้ว
น้องไอไปประสานกับบอสใหญ่แล้วตอนนี้ขอเรียนเชิญบอยศิริชัยใจเกินร้อยแล้วก็แอนอรดีปรบมือดังๆให้กับคนสวย
เชิญค่ะ
อ่าเสียงปรบมือนะครับต้อนรับนะครับบอยศิริชัย
คนหล่อด้วยครับ
แอนอรดีนะครับหมอรำใจเกินร้อยนะครับให้เกียรตินะครับถ่ายรูปกับทางคณะเจ้าภาพและคณะผู้นำทุกท่านนะครับ